สวัสดีครับ รายการดนตรีโต๊ะกลม Music of Around Table นะครับ วันนี้เป็นวันชิงชนะเลิศของสิงห์ Master of the Band นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้า Central World นะครับ ข้างหลังนี่ก็คือเวทีประกวดรอบชิงชนะเลิศของเรานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีวงที่ผ่านมาจากทั่วประเทศ 10 วงนะครับ มีคณะกรรมการ กิติมศักดิ์พี่ป้อมอัศนีโชติกุลนะครับพี่โอมชาตรีหงสุวรรณพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับและกรรมการหลักอีก4คนก็คือมีผมนะครับมีแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับมีเอกแบล็คเฮดแล้วก็มี1จักรวาลเสาธงยุติธรรมนะครับ สนุกแน่ๆนะครับนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูเลยว่าวันนี้ทั้ง 10 วงนะครับใครจะเป็นผู้ชนะใครจะได้รางวัล1ล้านบาทใครจะได้เป็นศิลปินกับสหภาพดนตรีไปเลยครับ
จ่ายด้านขวาสวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เป็นการวอร์มเสียงนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วจ๋าเชื่อว่าเสียงจะเยอะกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะเป็นผู้ที่ร่วมนะคะ ชมแบบว่าอยู่ในที่ที่นี้เลยค่ะ กับการประกวดสุดยอดวงดนตรีไร้ขีดจำกัดค่ะ Sing Master of the Band ค่ะ เป็นการประกวดวงดนตรีนะคะ ที่ไม่จำกัดทั้งอายุ ไม่จำกัดทั้งเพศนะคะ ไม่จำกัดการศึกษา